5 หุ้นยักษ์ใหญ่ที่น่าถือยาว 5 ปีขึ้นไป มีหลายบริษัทที่พร้อมสร้างการเติบโต ทั้งรายได้และกำไรต่อเนื่องในระยะยาว นี่คือ 5 หุ้นมอนสเตอร์ที่ควรซื้อและถือยาวอย่างน้อยก็ 5 ปี 1. Amazon ชื่อหุ้น AMZN เป็นผู้นำในธุรกิจอีคอมเมิร์ซและคลาวด์คอมพิวติ้ง จุดเด่นที่น่าลงทุนคือ AI และโรบอติกที่กำลังปฏิวัติธุรกิจเบื้องหลัง พัฒนาแพลตฟอร์ม Bedrock และ SageMaker ให้ลูกค้าสร้าง AI บนคลาวด์ของ Amazon เอง พร้อมชิป AI เฉพาะทางที่ช่วยลดต้นทุน เป็นบริษัทที่มีหุ่นยนต์เคลื่อนที่มากที่สุดในโลก ล่าสุดมีหุ่นยนต์ทำงานกว่า 1 ล้านตัวในศูนย์กระจายสินค้า ใช้ AI Deep Feed บริหารหุ่นยนต์ทั้งเครือข่าย เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง ทุกสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และการหนุนการเติบโตของกำไรในระยะยาว 2. บรอดคอม ชื่อหุ้น AVGO ได้ประโยชน์โดยตรงจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน AI ผลิตอุปกรณ์โครงข่าย เช่น Ethernet Switch Network Interface Card ที่จำเป็นต่อ AI Cluster ขนาดใหญ่ รายได้จาก AI Networking โตถึง 70% ไตรมาสล่าสุด จุดแข็งคือ ชิป AI แบบคอสตอมที่ทำงานร่วมกับบริษัทใหญ่ เช่น Alphabet บรอดคอมคาดว่าลูกค้าหลัก 3 รายอาจต้องการชิป AI มากถึง 1 ล้านคลัสเตอร์ต่อราย ภายในปีงบประมาณ 2027 คิดเป็นตลาดรวม 60-90 พันล้านดอลลาร์ มีโอกาสโตแรงในอนาคตจาก AI ASIC 3. Meta Platforms ชื่อหุ้น META เจ้าของแพลตฟอร์มโฆษณาดิจิทัลขนาดใหญ่ เช่น Facebook และ Instagram ใช้ AI Llama เพิ่ม Engagement ความเฉพาะบุคคลและลูกเล่นต่างๆ ทำให้คนใช้งานนานขึ้น ยิ่งผู้ใช้งานมาก โฆษณายิ่งขายได้เยอะ ล่าสุดยอดแสดงโฆษณาโต 5% และราคาโฆษณาเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 10% เริ่มสร้างรายได้จาก WhatsApp ผู้ใช้งานมากกว่า 3,000 ล้านราย และเทรด 350 ล้านรายต่อเดือน กำลังโตเร็ว มีโอกาสโตต่อเนื่องจากการบริหารแพลตฟอร์มเดิม และการเพิ่มโอกาสโฆษณาบน WhatsApp กับเทรด 4. Philip Morris International ชื่อหุ้น PM หนึ่งในหุ้นเติบโตเด่นของกลุ่ม Consumer Staples ต่างจากบริษัทบุหรี่อื่นๆ เพราะซินและ IQOS ช่วยดันยอดขาย ซิน หรือถุงนิโคติน ยอดขายพุ่ง 53% ในสหรัฐ ไตรมาสล่าสุด IQOS หรือบุหรี่ไฟฟ้าแบบเผาความร้อน ยอดขายโตแรงในญี่ปุ่นและยุโรป กำลังทดลองขาย IQOS ในเท็กซัส หาก FDA อนุมัติ คาดจะขยายสหรัฐได้ จุดเด่น ซิน กำไรต่อหน่วยสูงกว่าบุหรี่ 6 เท่า IQOS กำไรสูงกว่าบุหรี่ 2 เท่า ใช้โรงงานท้องถิ่น ลดผลกระทบจากภาษี เป็นหุ้นเติบโตท่ามกลางอุตสาหกรรมป้องกันความเสี่ยง 5. ELF Beauty ชื่อหุ้น ELF เคยปฏิวัติตลาดเครื่องสำอางราคาย่อมเยา ล่าสุดซื้อแบรนด์ Rhode ของเฮลี่ บีเบอร์ ซึ่งขายดีมากแม้ไม่ค่อยโฆษณา Rhode กำลังเข้าสาขาซีโฟร่า และ ELF เองมีช่องทางจำหน่ายกับ Ulta Beauty และ Target อยู่แล้ว การขยายช่องทางเป็นทางลัดสู่การเติบโต เพิ่มโอกาสเจาะตลาดสกินแคร์และเครื่องสำอางระดับพรีเมียม กำไรสูงกว่าตลาดแมส แม้เจอผลกระทบภาษี แต่ดีลนี้น่าจะช่วยให้เติบโตต่อเนื่องได้ในอนาคต สรุปทั้ง 5 บริษัทนี้ต่างมีปัจจัยเติบโตระยะยาวที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะ AI นวัตกรรม และโอกาสในตลาดใหม่ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองการลงทุน 5 ปีขึ้นไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเทพลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ